สวัสดีครับพี่น้องครับดูแม่บ้านครับผม แม่บ้านกำลังงมหอยนะครับผม แม่บ้านกำลังงมหอยนะครับผม จะได้หรือเปล่ารอลุ้นนะครับผมรอลุ้นกันนะครับ แม่บ้านกำลังงมหอยนะครับผม กำลังงมหอยอยู่นะครับผมเล่ ขึ้นมาถ่าย คลิปนะครับผมมางมหอยกันนะครับผม ว่าจะได้หอยไหมครับผมดูนะครับผมดูสถานที่งมหอยนะครับผม ตรงเล่มาดับไฟนะครับผมแถวนี้นะครับผม ก็เลยเห็นที่ นี่ก็คือพี่ๆน้องแรงงานบ้านใกล้เรือนเคียงครับเขามา หาอยู่หากินกันเหมือนกับเรานี่แหละครับผม
กุ้งเหรอ ได้ไหม ได้ นี่เราจับเจอมันด้วยงมหอย
ดูนะครับผมมีกุ้งด้วยเมียบอกมีกุ้งด้วยนะครับผมบอกแรงงานเพื่อนบ้านนะครับผม ก็มาหาอยู่หากินกันนะครับผม ดูนะครับผมมาหาอยู่หากินกันนะครับผมแรงงาน นี่ก็งมหอยกันนะพอได้แกงเนาะพอได้แกงงมหอยจูบนะครับผม หอยเล็กๆบ้านเรานะครับหอยจูบนะครับผมแกงใส่ใบชะพูเลยครับเขาเรียกใบชะพูเนาะ ผักอีเลิศบ้านเรานะครับผม ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าดินงมมาจากดินเลยนะครับผม ก็พอลูกพอใช้ได้นะครับสวยอยู่นะครับผม ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเล่นะครับหาอยู่หากินวันนี้นะครับผม วันนี้ก็มาหาอยู่หากินกับ แม่บ้านนะครับผมวันนี้นะครับนี่คือความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับนู่นไกลๆนู่นก็แรงงานต่างชาติ ข้างบ้านนะครับผมแรงงานต่างประเทศที่เขาก็มาหาอยู่หากินกันนะครับผม หาอยู่หากินกันนะครับผมดูนะครับผม มาชม ความสวยงามไปนะครับผมก็ได้ปลานิลกันอยู่นะปลานิลก็พอได้อยู่นะครับได้ปลานิล เราก็มางมหอยของเรานะครับเหมือนกับมาไล่ปลาให้กับน้องเขา ดูนะครับน้ำไม่ลึกนะน้ำไม่ลึกดูแฟนเล่เขา ยืนก็น้ำไม่ลึกก็งมหอยก็หนักแล้วนะครับก็ในถุงนั่นนะครับถุงดำถุงที่เขาใส่หน่อไม้นะครับเขาก็ เริ่มจะเยอะนะครับเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นแล้วนะครับผม ก็ <coughs> เขาจะไปธุระเขาด้วยนะครับผมเสร็จงานจากนี้เขาก็จะไปธุระเขานะครับผม เขา ดูนะครับได้เยอะไหมครับผมก็น่าจะได้นะครับผมเขากำลังเทน้ำออกไปเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับผม ซูมให้ดู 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 ซูมให้ดูนะครับผมนู่นนะครับผม ซูมให้ดู แม่บ้านกำลัง งมอยู่นะครับผมซูม ให้ดู น้ำไม่ลึกนะครับผมก็นั่ง อย่างนี้มันไม่ลึกนะครับผมกำลังงมหอยอยู่นะครับผม แม่บ้านเล่กำลังงมหอย ก็ถือว่าไม่ลึกมากนะครับผมก็ มาดู แรงงานเพื่อนบ้านเขาก็หาปูหาปลากันอยู่นะครับผม
ปลามันดิ้นใส่มือค่ะ
แม่บ้านบอกว่าปลาดิ้นใส่มือ
ปลามันดิ้นจับมือ จะจับมาได้เลย
เหรอ น่าจะจับได้มั้งมันจับไม่ได้หรอกมันดิ้นเฉยๆอ่ะนี่ว่า ดูนะครับผม
งมหอยไปเจอปลามันดิ้นตุ๊กตักหนึ่งที
งมหอยอยู่แต่เขาก็จะขึ้นมาแล้วนะครับผม ดูแม่บ้านงมหอย มาดูแม่บ้านงมหอยดีกว่านะครับผมว่าจะได้เยอะหรือเปล่าวันนี้นะครับผม
ปลาขึ้น
ปลาขึ้นปลามีนะครับปลาเยอะเหมือนกันนะครับผม เราไม่มีแหมาหว่านกับเขานะครับผมปลาเยอะนะ มาดูแม่บ้านเองนะครับผม เขาชอบเขาเนาะ เป็นความสุขของเขาก็พาเขามา ดูงมหอยกัน ดูสถานที่ข้างๆนะเขาก็ เพื่อนๆก็มีคนมาหาอยู่นะครับผม นี่มาคนละเส้นกันนะครับผมมาคนละเส้นกัน นี่มาเส้นหลังบ้านเล่นะครับมีอีกเส้นหนึ่งก็เข้าไปทางหน้าบ้านมันก็เข้าได้นะครับผม แต่เรามาอีกบ่อที่เล่พาไปดูเมื่อวานนี้นะครับผมบ่อนะครับผมอันนี้ก็อีกบ่อหนึ่งนะครับผม อีกบ่อหนึ่ง อีกบ่อหนึ่งจะนี้มีหลายบ่อนะครับผม มีประมาณ 4-5 บ่อนะครับผมเขาก็หาปลาหาอยู่หากินกันนะครับผม ที่เพื่อนๆบ้านเราหากันครับผม เขาลากเอานะครับนี่เขาลาก เอานะครับผม เขาลากเอานะครับผม เดี๋ยวเรา ก็ได้เยอะจนเกือบครึ่งถุงแล้วนะครับผมของเล่ก็ได้ครึ่งถุงครับแก๊บเนาะ มันก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ก็ฝาก
อยู่ตรงนี้ตัวใหญ่อยู่ด้วย
เหรอตัวใหญ่เลยเหรอตัวนั้นน่ะ
มันอยู่ตรงกลางๆนะ
กลางๆมันจะกลางๆกับตัวใหญ่ไงขอบๆมันตัวเล็กอยู่
อยู่ตรงริมๆน่ะลูกมันลูกหอยยังไม่โต
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่เล่ GK นะครับผมเลยจะพามา ลักษณะอย่างนี้นะครับผมให้พี่น้องรับชมนะครับขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับ